วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เมษายนของทุกปีเป็นสัปดาห์รณรงค์ส่งเสริมภูมิคุ้มกันของโลก หรือ World Immunization Week บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดจัดแคมเปญโซนนี้อุ่นใจปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เน้นสร้างการตระหนักรู้เรื่องการดูแลและป้องกันตนเองและครอบครัวจากโควิด สิบเก้า ที่ยังมีผู้ได้รับผลกระทบอยู่จนถึงปัจจุบัน พร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์สู่พื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชนทุกมิติทั้งการระวังป้องกันจากภายนอกและเสริมสร้างความรู้ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันที่ถูกต้องให้กับทุกคน พร้อมดึงบอยปกรณ์และครอบครัว ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสร้างความตระหนักรู้ที่ถูกต้อง สำหรับแคมเปญโซนนี้อุ่นใจปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สามารถติดตามผ่านช่องทาง Facebook Fanpage Pfizer Thailand ค่ะ
ค่ะก็ในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะแล้วก็เป็นคุณหมอโรคติดเชื้อนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเน้นย้ำถึงความสำคัญของการป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า นะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์มันก็อาจจะขึ้นๆลงๆนะคะแล้วก็มีการระบาดเป็นช่วงๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราป้องกันตัวเองได้อยู่แน่นอนถ้าเราทำได้ก็คือเช่นการเว้นระยะห่างแต่เราก็ไม่ค่อยอยากทำละใส่แมสเมื่ออยากจะใส่นะคะล้างมือบ่อยๆอันนี้ก็ทำได้ก็ทำไปแล้วก็รวมถึงการที่ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเช่นพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอันนี้ก็เราก็ทำไปนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่เพียงพอในการที่เราจะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ได้นะเพราะนั้นก็คือวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะที่จะช่วยในการป้องกันแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็แต่แน่นอนว่าทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะวัคซีนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เหมาะสำหรับทุกคนละหรือเราก็ไม่ได้บังคับทุกคนแล้วก็มาฉีดนะเพราะฉะนั้นอยากให้เฉพาะกลุ่มเสี่ยงเนี่ยให้เห็นความสำคัญของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะก็คือกลุ่ม หกศูนย์แปด นะคะก็คืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะเจ็ดโรคร่วมแล้วก็รวมถึงหญิงตั้งครรภ์นะเพราะว่ากลุ่มนี้มีข้อมูลแล้วว่าถ้าคุณเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยคุณก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้อาจจะต้องนอนพยาบาลหรืออาจจะเสียชีวิตได้นะคะอันนี้ก็อยากให้กลุ่มเสี่ยงเนี่ยให้เห็นความสำคัญเพิ่มเติมของตัววัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะจริงๆแล้วทางกระทรวงเองก็มีการรายงานตอนนี้รายงานเป็นสัปดาห์แล้วนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงนะคะก็จะเป็นสัปดาห์อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้แต่ว่าเคสตอนนี้เขาก็จะรายงานเฉพาะเคสที่รุนแรงหรือว่าเคสที่เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าคนที่ เอ ที เค อยู่บ้านหรืออะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่รู้ละจริงๆมันอาจจะมีโอ้โหเป็นหมื่นละมั้งตอนนี้นะคะก็แน่นอนสถานการณ์ก็คือช่วงสงกรานต์ก็เป็นช่วงที่เรากลับบ้านใช่ไหมรวมกันในหมู่เยอะเล่นน้ำใกล้ชิดก็แน่นอนก็คืออ่ามันเป็นสถานการณ์ที่มันมีโอกาสที่มีความเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า อยู่แล้วนะคะเพราะนั้นก็คือ มันก็ขึ้นแหละตามที่คาดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปได้เช่น ก่อนเราไปกลับบ้านอย่างเงี้ยเราฉีดวัคซีนนะคะก็จะป้องกันไม่ให้เป็นโรคแล้วก็จะช่วยลดการแพร่เชื้อได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าอย่างช่วงสงกรานต์เนี่ยแน่นอนคงไม่มีใครใส่แมสอะเล่นสงกรานต์เพราะนั้นก็เป็นมันเป็นมันเป็นกิจกรรมที่มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วสำหรับการที่จะเป็นโควิด สิบเก้า นะคะเพราะนั้นก็คืออยากให้ติดตามสถานการณ์แล้วก็ป้องกันตัวเองนะแล้วก็ถ้าเราทำทำในสิ่งที่เราทำได้ก็ทำไปรวมถึงวัคซีนก็อาจจะเป็นเครื่องมือในการพิจารณานะคะในส่วนของเครื่องมือที่จะช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบว่าตอนนี้โควิดก็เป็นยุคของโอมิครอนนะคะซึ่งจากข้อมูลตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีความรุนแรงมากกว่าเดิมนะคะแต่ว่าในทั่วไปก็คือจะเหมือนไข้หวัดอย่างที่ทุกท่านทราบแต่ว่า ไม่ใช่เป็นไข้หวัดสำหรับทุกคนนะคะก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งมีข้อมูลแล้วว่าถ้าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงอายุโรคร่วมเนี่ยการที่คุณอาจจะไม่ได้เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาคุณอาจจะมีความเสี่ยงที่ลงปอดปอดอักเสบหรือว่าจนกระทั่งถึงต้องเข้าโรงพยาบาลได้นะคะถ้าอย่างทุกคนเนี้ยคนอื่นๆเนี้ยบอกว่าอ่ะมันเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดาไม่ต้องทำอะไรละอันนี้อันนี้ก็คือจริงส่วนหนึ่งแต่มันไม่ได้จริงสำหรับทุกคนนะคะคือถ้าเราอายุน้อยอายุยี่สิบ สามสิบทำงานบริษัทโรคร่วมไม่มีอันนี้จริงนะคะแต่ถ้าอายุเจ็ดสิบหัวใจก็มีเบาหวานก็มีอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ใช่เป็นแค่หวัดธรรมดานะเพราะฉะนั้นเขามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคที่รุนแรงได้นะเพราะนั้นคือกลุ่มเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษแล้วก็อาจจะต้องมีการป้องกันที่มากกว่าการที่เราทำอยู่แล้วเดิมก็คือเรื่องของวัคซีนนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นนึงคือเรื่องของการรักษานะคะเพราะบางทีประชาชนยังไม่รู้เลยว่าถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะหกศูนย์แปดเนี่ยมันมียาต้านไวรัสนะ อ่ามันไม่ใช่ซื้อพาราซื้อยาแก้ไอมากินแค่นั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบางคนยังยังไม่ทราบเลยว่าผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคร่วมเนี่ยควรจะไปโรงพยาบาลเพื่อเข้าสู่ระบบการรักษาและมียาต้านไวรัสแล้วเดี๋ยวคุณหมอประเมินเองว่าเอ๊ะให้ยาต้านไวรัสพอแล้วกลับบ้านได้หรือให้ยาต้านไวรัสต้องโรงพยาบาลนะคะคุณหมอก็จะประเมินว่าเอ๊ะเหนื่อยไหมออกซิเจนต่ำไหมเอ็กซเรย์ปอดเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอย่างบางคนเนี่ยก็คืออาการเป็นไม่เยอะอ่ะคุณก็รับยาต้านไวรัสกลับบ้านได้เพราะฉะนั้นอยากเน้นย้ำเรื่องของการรักษาด้วยนะคะว่าถ้าคุณหกสิบปีขึ้นไปมีโรคร่วม อยากให้เข้าสู่ระบบการรักษาที่โรงพยาบาลมากกว่าการไปซื้อยาบรรเทาอาการเพราะว่าคุณอาจจะเป็นโรคที่รุนแรงได้เพราะฉะนั้น ให้ไปโรงพยาบาลแล้วก็รับยาต้านไวรัส นะคะค่ะก็คือจริงๆแล้วก็คือคนที่เป็นโควิด สิบเก้า แล้วอย่างที่ทุกท่านทราบคือเราจะมีภูมิระดับหนึ่งแต่ว่าภูมิที่เกิดจากโควิด สิบเก้า ที่ติดเชื้อเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะเมื่อเวลาผ่านไปภูมิก็จะลดลงนะคะอย่างเช่นสามเดือนหกเดือนก็จะลดลงแล้วนะคะนั้นก็จะมีตัวเลขอยู่ก่อนนั้นเนี่ยก็จะแนะนำว่าถ้าใครเป็นโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยอย่างน้อยสามเดือนขึ้นไปก็สามารถมารับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้เพราะว่าภูมิมันก็จะหายไปหมดละแต่ถ้าใครคิดว่าเอ๊ะเร็วไปโดยส่วนตัวหมอนะหกเดือนก็ยังพอไหวอ่ะมันสักหกเดือนเราก็ก็มารับวัคซีนได้นะเพราะว่าภูมิมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะก็จริงแล้วเนี่ยโควิดก็อาจจะมี สองด้านสองแบบนะคะแบบแรกก็คือใช่ส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นโรคที่อาจจะไม่รุนแรงนะคะอันนี้ก็คือมันจะจริงสำหรับคนที่อายุน้อยไม่มีโรคร่วมนะคะก็อาจจะเหมือนไข้หวัดทั่วไปนะคะแต่ว่ามันจะไม่จริงแล้วก็อาจจะเกิดเป็นความรุนแรงได้สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีโรคร่วมนะคะเพราะนั้นก็อยากจะฝากทั้งในส่วนของการป้องกันตัวเองนะคะที่เราทำอยู่แล้วก็ทำต่อล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากนะคะไม่ไปที่ที่แออัดเยอะๆนะคะรวมถึงวัคซีนก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่จะป้องกันโรคได้สำหรับกลุ่มเสี่ยงนะคะรวมถึงการรักษาด้วยนะคะงั้นถ้าเราอายุน้อยไม่มีโรคร่วมโอเคจะรักษาตามอาการก็ตามนั้นแต่ถ้าคุณมีโรคร่วมอายุเยอะอย่าให้เข้าสู่ระบบการรักษาไปที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็จะประเมินเพื่อจะได้ดูว่าจะต้องกินยาต้านไวรัสหรือเปล่านะคะ